สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะทุกท่านค่ะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง วันจันทร์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะ ทุกคนก็รอพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ทุกคน ก็เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกท่านคะแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เราไปดูวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุด ยี่สิบเก้า นะคะ ทุกคนใจให้สี่และสามมาหกแปดศูนย์สองแปดพี่น้องหลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนเอาอีกแล้วนะคะ ทุกคนลาวสตาร์ช่วงนี้หลุดบ่อยมากนะคะ พี่น้องหลุดติดต่อกันสองมือเลยเด้อพี่น้องยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดก็หลุดยี่สิบเก้าก็หลุดนะคะ ทุกคนพี่น้องกะหยุดก่อนกันเลยเด้อพี่น้องมันเป็นน้ำช่วงช่วงเขาดีกับเขาดีแห้งนะคะ ทุกคนดูนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันหนึ่งก็หกหนึ่งกับหกก็หลุดนะคะ วันนี้ทั้งวันเลขหนึ่งกับเลขหกไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง เอาเฮากลับมาลุ้นต่อคือเก่าแต่ว่าใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดนะคะ ทุกคนเพราะว่าใจก็คำนวณเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่านขาเพราะว่าเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเนาะพี่น้องใจก็ลงแนวทางเหมือนเดิม เอฟ ซี ก็สังเกตเอาช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุดเนาะค่ะสำหรับวันที่ สามสิบ นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ สาม และ สอง เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกท่านค่ะคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ พี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อแล้วจ้ะสามค่ะพี่น้องสามแปด สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า สองค่ะพี่น้องสองสาม สองแปด สองศูนย์ สองเจ็ดค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่สามสอง สองสามนะคะทุกคน คู่ที่ชอบหนึ่งคู่มือนี้ใจมากสามเก้าเก้าสามถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้ พี่น้องบ่มักก็ผ่านได้เด้อค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่เด่นแยกที่ใจวางไว้ให้ก็ดูคู่จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันสองสองกับเจ็ดเจ็ด สองกับเจ็ดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านค่ะมาดูค่ะทุกคน ถ้าไม่ชอบคู่ที่จับให้นะคะ ทุกคนบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเหมือนกันนะคะ ทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน สามกับสองเด่นแยกนะคะสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะสองกับเจ็ดเด่นประจำวันเป็น สองสาม สามสองสามเจ็ดนะคะ สามสองสองสามจับให้สามเจ็ดจับให้สองค่ะสองสองสองเจ็ดสองสองเป็นเลขเบิ้ลประจำวันแล้วก็ เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักเนาะค่ะส่วนสามศูนย์ สามแปด สองเก้า สองศูนย์ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ก็สามารถตามได้นะคะทุกคนไม่ชอบก็ผ่านได้เลยพี่น้อง แล้วแต่ความมักแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ดวงน้ำได้พี่น้องค่ะ มากับดวงล้วนๆนะคะทุกคน กับการเสี่ยงโชคเนาะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ